ายขาได้แต่ว่าป่านนี้ยังไม่ปรากฏตัว
มารถปล่อยลำแสงเสื้อกล้ามออกมาได้วันหนึ่งคิงชาร์คถูกเบนท้าทายชิงตำแหน่งราชาแห่งเสื้อกล้ามศึกนี้เดือดมากแต่สุดท้ายคิงชาร์คก็แพ้
แต่นั่นก็พิสูจน์แล้วว่าชูเย่นซู ไม่คู่ควรจะเป็นผู้นำตระกูลชู
พวกทีมไททันถึงขั้นยอมสวามิภักดิ์ให้เบน แน่นอนคิงชาร์คไม่ยอมง่ายๆ แขนเขาบึกพอๆกับเบนก็จริง แต่ปัญหาคือพุงใหญ่กว่านั่นแหละคือจุดอ่อน คิงชาร์คเลยไปฟิตหุ่นกลับมาใหม่แบบเอาจริงพร้อมของที่เจ๋งกว่าเสื้อกล้ามนั่นคือเสื้อกล้ามเอวลอยแล้วจังหวะชี้ชะตาก็มาถึงคิงชาร์คกินสปาเกตตี้อย่างเมามัน
กรุงไทย เจ็ดสามสอง เจ็ดสามสองศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่สี่
แล้วมีทบอลก็กระเด็นไปเลอะเสื้อกล้ามของเบนเข้าเต็มๆซึ่งทุกคนรู้ดีว่ารอยเลอะคือจุดอ่อนเดียวของเสื้อกล้ามผลคือเบนแพ้ราชาเสื้อกล้ามถูกบัลลังก์และตำนานใหม่ก็ถือกำเนิดยุคแห่งเสื้อกล้ามเอวลอย
สังวานอินสำราญ ศูนย์หกห้าเก้าห้าเก้าสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หกห้าเก้าห้าเก้าสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
รู้กันไหมว่าเสื้อกล้ามมันเจ๋งรู้กันไหมว่าใส่เสื้อกล้ามยังไงให้ดูเท่ วันหนึ่งพวกทีมไททันเกิดจาก up level ความเท่เลยไปเรียนวิถีชาวเสื้อกล้ามจาก
กรุงไทย เจ็ดสามสอง
รู้กันไหมว่าทำไมอะโวคาโดถึงถูกเรียกว่า superfood ไม่ใช่เพราะคุณค่าทางโภชนาการสูงอะไรหรอกนะ
เจ็ดสามสองศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่สี่
แต่มันมีพลังลับต่างหากวันหนึ่งโรบินกินอะโวคาโดเข้าไป ถึงรสมันจะมันๆจืดๆแต่ดันถูกใจเฉยแล้วพอออกไปสู้กับซินเดอร์บล็อกตอนเข้าตาจนโรบินก็รู้สึกได้ถึงพลังประหลาดอยู่ๆก็สร้าง
สังวานอินสำราญ ศูนย์หกห้าเก้าเก้า
barrier เองจากนั้นเขาก็ใช้พลังเนื้ออะโวคาโดดึงศัตรูไว้ก่อนที่ความรู้สึก
พลังเหนืออาโดคาโด
และลำแสง ซินเดอร์บล็อกลงได้แบบเท่ๆ แน่นอนว่าพลังนี้อยู่ได้ไม่นาน แต่ไม่ต้องห่วงแค่หยิบอะโวคาโดมากินเพิ่มพลังลองทายกันดูซิว่า
เออ
แฟลชไปช่วยแก๊งสกูปี้ดูไขปริศนา มันจะออกมาปั่นขนาดไหน วันหนึ่งแบร์รี่อัลเลนบังเอิญไปเจอชักกี้กับสกูปี้ที่ร้านอาหาร คุยไปคุยมาดันถูกคอกันเฉย เพราะเป็นสายตะกะกินจุเหมือนกันทั้งสามคนเลยตกลงกันว่าจะตระเวนไปตะลุยกินด้วยกันยาวๆ
ฮะ
แต่ความสุขอยู่ได้ไม่นาน ชักกี้กับสกูปี้โดนเพื่อนๆโทรมาตามให้ไปช่วยไขปริศนาอีกแล้วแบร์รี่ก็เลยคิดในใจว่างั้นจะไปช่วยให้มันจบไวๆจะได้กลับมากินกันต่อพอชักกี้กับสกูปี้ไปถึงที่เกิดเหตุยังไม่ทันตั้งกับดักผียังไม่ทันหลอกคดีก็จบเรียบร้อย
หลายปีมานี้ท่านประธานชูสอหาหมอมารักษาคุณชายใหญ่ เด็กกระโปโลอย่างเธอไม่มีทางรักษาคุณชายใหญ่หายได้หรอก
คนร้ายโดนจับไปนอนคุกแบบงงๆ จากนั้นไม่ว่าจะโดนเรียกไปช่วยกี่ครั้งเหตุการณ์ก็ซ้ำเดิมทุกครั้งชักกี้กับสกูปี้ยังไม่ทันวิ่งหนีคนร้ายก็ถูก
ได้ เดิมพันก็เดิมพัน ถ้าแกรักษาไอ้เป๋นี่หายได้ ฉันยอมคุกเข่าให้แก
ออกมาอยากปูที่นอนให้
ให้สามทีเลย
แล้วสุดท้ายคุกก็นั่นเป็น
แถมจะยกย่องให้แกเป็นบรรพบุรุษเลย
เชื่อแน่ว่าคนร้ายตั้ง
โอ้ยเอ็มรออยู่แก้วเลยไม้กล้วยนะแก้วใจเนาเลย
พวงมาลัย
แก้ว
ไปเก็บมาจากไหนน่ะ
การ
ฮะ
ไม่บอก
ริมทางอ่ะเนาะ
นี่กางเกงนี่
ก็เอากันเขาเองครับ
พวกแกเห็นไหมฮะ
ที่
เด็กนี่
ตา
ที่แล้วยังดูดนมอยู่เลย
เดี๋ยวนะปกตินาย
กระตี
แกคิดจริงๆเหรอว่า
ต้องไปไล่ตบแบทแมนไม่ใช่เหรอ
ไม่กี่คำ
อยู่แถวริมทางข้างข้างถนน
จะรักษา เป๋นี่หายได้
ปรากฏว่าตัวจริงไม่ใช่
มันจะเจียมตัวซะเลย
เออ
คือเดอะทริกสเตอร์วายร้ายประจำตัวของแฟลชนั่นเองทริกสเตอร์กำลังจะพูดประโยคคลาสสิกแผนของฉันคงสำเร็จไปแล้ว
โยโย่ อย่าดื้อสิ
ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเด็กจอมจุแต่ยังพูดไม่ทัน
เบาๆนะอายเอ้ยพูดเสียงดัง
ส่งเข้าคุกด้วยความเร็วแสง
ไม่จริงนะ ความรู้สึกนี้มัน
ตัวยังงงว่ามาอยู่ใน
<laughs> ฉันว่าแล้วเชียว แกล้งทำเป็นผีเข้าเจ้าทรง ขยะก็ยังเป็นขยะอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ถ้าฉันเป็นแก ก็จะยอมยกตำแหน่งผู้นำตระกูลฉูให้แต่โดยดี หาคนไม่เล่นละครฉากใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันได้อะไรขึ้นมา ก็ยังเป็นไอ้เป๋อยู่ดีพี่มันไม่คู่ควร เป็นเรื่องไร้สาระจริงด้วยแฮะ ได้ข่าวว่าแม่หนูคนนี้เป็นลูกนอกสมรสของท่านประธานชู สงสัยจะหน้ามืดตามัว ถึงได้ก่อเรื่องไร้สาระแบบนี้ขึ้นมา
โอเค
แปลกจริงไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะ
โทษทีนะ เมื่อกี้ขาฉัน มันชาไปหน่อย
เอาเข้ามา
อ๋อ
แค่ทันสายฟ้ากระจอกกระจอกกล้ามาขวางข้าเชียวเหรอ ทำลายซะ
เฮ้ย ฮะ อ้าว มันเล็กลงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านอาจารย์
เจ้า หรือว่าจะเป็นโยโย่
ใช่ข้าเอง
ลูกนอกสมรส
ท่านอาจารย์ห้ามมาจับเนื้อต้องตัวข้านะ
โยโย่ที่เจ้าข้ามขั้นสวรรค์ล้มเหลวเป็นเพราะผู้ตระกูลฉูพวกนั้นมีคนไร้คุณธรรมวางแผนชั่วร้ายจึงส่งผลกระทบนะสิ
ข้าเข้าใจมันเพี้ยนเพียนตั้งแต่อายุหกขวบคนพวกนั้นก็เป็นแค่ญาติกันเท่านั้นเกี่ยวข้องอะไรกับข้าด้วย
ไอ้ยาสายเลือดเดียวกันล้วนก่อเกิดเป็นกรรมและผลกรรมนะ คนคนนี้ลงมือจากจุดนี้เห็นได้ชัดว่าจิตใจล้ำลึกรอบคอบนัก
ทำไมข้าถึงซวยขนาดนี้นะ
โธ่ศิษย์รักเจ้าหลงเขาไปครั้งนี้เพื่อไปตามหาคนบงการที่อยู่เบื้องหลังจำไว้ให้ดีต้องระมัดระวังตัวให้มาก อ๋อจริงสิ เจ้าเพิ่งได้รับบาดเจ็บรองรับพลังวิญญาณมากเกินไปไม่ได้ที่ใส่ขวดนมนี้คือน้ำเห็ดหลินจือเป็นของดีสำหรับเติมพลังวิญญาณเลยนะอาจารย์ได้ร่ายเวทวิติเอาไว้แล้ว พอเจ้าดื่มหมดมันก็จะเติมให้เองโดยอัตโนมัติ
ท่านอาจารย์ท่านเตรียมภาชนะที่มันปกติกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงอะ
เอาหน้าแบบนี้น่ารักจะตายไป ดูสิพอเจ้าสวมเข้าไปเหมือนเด็กน้อยนำโชคตัวเป็นๆเลยนี่นา <laughs> อืม
ไปเลยนะ
เสร็จแน่ นอนนิ่งเชียว
ห้าม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย หรือว่าตำแหน่งทะลุมิติเฮ้ยอุ๊ยตายแล้ว
อะไรตาย
ไม่ตายยังอยู่
เด็กน้อยผีหลอกผีหลอกผีหลอก
อืมไม่ใช่ผี
จึงหวาน เข้ามาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวนี้จะจัดฉากหลอกฉันต้องพารายงานเด็กมาด้วยเหรอ
พวกเจ้าสองคนใครคือคนตระกูลฉู คงไม่ใช่ว่าเป็นทั้งคู่หรอกนะงั้นนี่ก็เท่ากับมั่วกันเองสิ เจ้าใช่คนตระกูลฉูไหม
ไม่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  ฉันไม่ใช่คนตระกูลฉู ฉันถูกบังคับ
เหรอ
เป็นเป็นฝีมือของเขา พี่ใหญ่ ฉันเป็นน้องสะใภ้พี่นะ พี่ทำเรื่องแบบนี้กับฉันได้ยังไงแล้วต่อไปฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะเนี่ย
คนในเมืองนี้เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแบบนี้
พูดจาใส่ร้ายคนอื่นเดี๋ยวนี้นะ ออกไปเลย
ใครมาอีกอะ
มันเรื่องอะไรกัน
ฉันไม่ขอมีชีวิตอยู่แล้ว ฉันคิดไม่ถึงจริงๆว่าพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เขาถึงกับขืนใจฉัน
พี่ใหญ่ พี่บ้าไปแล้วเหรอ เป็นคนพิการแท้ๆ ยังคิดเรื่องพันนี้อยู่อีก แถมยังเป็นคู่หมั้นของน้องชายแท้ๆตัวเอง การกระทำของพี่แบบนี้ไม่ต่างอะไรกับพวกคนเลว
อะไร
พอได้แล้ว
กลัวทำไม
เลิกพูดสักที
ไม่ได้กลัวฉัน
นี่ลูกเต้าเหล่าใคร รีบเรียกคนมาพาตัวออกไปเร็ว
ตาก็ขยับมาทางนี้ไปไหนไปกวนอะไรเขานี่ที่เราที่ลูกเองนี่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  กว้างจนไหนตั้งไงหรอก
ก็ปูยังใส่
โยนใส่ที่ไหนจะโดนยังไงตาอยู่นี่
ก็เป็นคนครบสามสิบสอง
แต่ตาแต่ตาชอบไปไหนวันนี้ตาจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ช่วยพูดให้ฉันอยู่เหรอ เลิกพูดไร้สาระ
เราจะคุณปู่ละ
วันนี้ ฉันจะต้องให้หวานหวานได้รับความยุติธรรมยะ
อย่าใจร้อนทั้งกันลองดู ได้ก็ลอง
ห้าคะแนนเลย เอาแรงมาจากไหน อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยหยุดร้องได้แล้ว เด็กขี้แย รู้เงี้ยไม่น่ารับปากพี่ใหญ่ช่วยเขาเลี้ยงเด็กเลย เฮ้ยทำไงดีอะ เออชอบเหรอ เออ อ่ะ ข้าแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง ไม่ร้องนะ
ทำไมเด็กคนนี้ถึงมีหยกชิ้นนี้ นี้ได้หรือว่านาง
ถูกต้องดูท่าเสี่ยวเต๋อจะจำข้าได้แล้วสินะข้าว่าแล้ว จะเป็นไปได้ยังไงที่ทุกคนจะเป็นเหมือนอาจารย์แก่แล้วตาฝ้าฟาง
เยหลินเยหลินเป็นอะไรไหม เยหลินคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม มามามาลุกขึ้น
ใช่ไม่ผิดแน่พละกำลังเทพแบบนี้ต้องเป็น
พี่ใหญ่นับวันพี่ยิ่งอำมหิตขึ้นทุกที ตอนนั้นทำพ่อแม่ตาย ตอนนี้ยังมาบงการ
ไม่
เออ
วันนี้เหลือร้อยเก้าเก้าเราได้ส่งฟรีได้
เออ บงการคนมาทำร้ายพี่รอง
ฉันพูดไปแล้วว่าฉันถูกใส่ร้าย
ยังจะปากแข็งอีก หรือคิดว่าฉันจะเอาความบริสุทธิ์ของตัวเองมาใส่ร้ายพี่งั้นเหรอ พี่มันก็แค่คนเลวที่กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ
ตอนนี้เดิมที ฉันควรต้องไปประชุมระดับนานาชาติอยู่ ฉันจะทิ้งดีลธุรกิจหลายร้อยล้านแล้วมาอยู่กับผู้หญิงอย่างเธอ มาลักลอบเป็นชู้กันที่นี่เนี่ยนะ รบกวนคราวหน้าถ้าอยากใส่ร้ายฉัน ช่วยเช็คตารางงานของฉันให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ฉัน ฉัน
ถ้าฉันต้องการ มีผู้หญิงให้เลือกตั้งเยอะแยะแต่เธอเนี่ย
อืม อ้าว
ยังดีไม่พอหรอก
พี่
เฮ้ยพี่ใหญ่ พี่ไม่ใช่แค่หยามเกียรติวันวาน ยังจะใช้อำนาจบาตรใหญ่มาใส่ร้าย วัน
เอ้ย เดี๋ยวเอาให้ปู่ก่อน
ขอบคุณแม่ปาค่ะ อัดฉีดรางวัลให้นะคะ ผู้เล่นเกมนะคะ ผู้ชนะสองร้อยคะแนนแล้วก็ผู้ไม่ชนะหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ ขอบคุณแม่ปาค่ะ เฮงปังๆรวยๆค่ะคุณแม่ธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะแม่ปากราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบคุณแม่ปาค่ะ อัดฉีดรางวัลให้นะคะ ผู้เล่นเกมนะคะ ผู้ชนะสองร้อยคะแนนแล้วก็ผู้ไม่ชนะหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ กราบขอบ
ปลอดภัยได้มาตรฐาน
แวะหน่อยป้อนหน่อยนะคะ เปิดร้านเปิดออเดอร์แรกให้ปู่หน่อยนะคะ ปู่รอคอยตะกร้าแรกอยู่ค่ะแม่แม่ตานะคะ
ไปปุยตังอ่อนนั่น ไปปุยตังอ่อน
แต่แม่เราไปตาจันทีว่าไปดิ้งนอนตั้งแต่ไงบ่ แม่หน่อยป้อนหน่อยเปิดร้านเปิดออเดอร์แรกให้หน่อยค่ะ
รอครับมาลูก
สวัสดีคุณอรุณีค่ะ
ต่ออาจารย์ไหนตา
อะไรเยอะ เอามือจกตูดคนทำไมเยอะ
ไม่ได้จกเลย
ที่มันจกเลยเลยเลย มันเพลอไปแล้วเพื่อจกจกเลยจกตูดบับเลย วันนี้มันไม่มาวันนี้มาเลยยาย
ดูแล้วครับพลังทับ อย่าแพ้แล้ว อย่าแพ้อย่าแพ้ ไปแล้ว
สวัสดีแม่ใหญ่ค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ
ดูแลใช้พลัง พลังตะกะแตนตำข้าว ไม่เป็นไรเลยเหรอตายก่อน
จะเป็นไร คนนอนจะเป็นไร ตำตูดนี่ ตำตูด
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
นุ่มทุกบวมมันเป็นอย่างนี้แหละนุ่มทุกบวม นุ่มทุกบวมมันเป็นอย่างนี้แหละยังไปไหนได้
ก็รู้ ฮะไทยอยู่ใช่ไหม Aduh. ก็อาทักทาย ก็เลยเอาไว้ ไปย้อนเร็ว
เนี่ยหัวมันทางนี้นะนี่นี่ นี่นอนหัวมันทางนี้นี่
ไม่เอานะชอบดูแบบนี้ ชอบเป็นภาพ อัปเดต
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เงียบมากเลย
ไม่ดี
น่าสวัสดีนึงให้มันสวัสดีมีจุด
ก็ไอ รอกัน
เพื่อนแน่กูละคีกู ยังไม่ได้สวัสดีเลยครับ
kita
สวัสดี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 ยังไม่ได้สวัสดีเลยเนาะไอาย เออไอ้ฮัตนากักไร เดี๋ยวดูหนังก่อนดีกว่า ไม่มีใครเข้ามาก็ดูหนังก่อน สี่ทุ่มก็เปิด
ดู
ดูหนังไปเรื่อยๆเปื่อยละละ
ใช่